รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทิน ชาญวีรกุล สั่งนายเอกพจน์ ปานแย้ม นายกเทศมนตรีเทศบาลคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พร้อมพวก พ้นหน้าที่หลังจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ชี้มูลความผิด ในกรณีจัดซื้อจัดจ้างถุงยังชีพกว่า 11 ล้านบาท ช่วงโควิด-19 ก่อนมีชาวบ้านร้องเรียน จนเป็นเหตุให้ปปช.เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าสั่งซื้อถุงยังชีพจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เกินจำนวนกับประชากรที่ได้รับความเดือดร้อน เป็นเหตุให้ใช้งบประมาณเกินความวัตถุประสงค์ มีเจตนาไปในทางทุจริต เหตุเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2564 จนเป็นเหตุให้ปปช.มีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายเอกพจน์ ปานแย้ม หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของปปช.โดยมีคำสั่งตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป 24 สถานีประชาชน สหรัฐ แก้วตา ภาพข่าว สมนึก กรมพัก บก.ข่าวภูมิภาค พลดาสุวรรณรายงาน